ลุงคนเราจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมอ่ะ
แล้วเราจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทำไมเพื่อนเราน้อยเหรอ
เปล่าลุงก็แค่รู้จักกันมาแล้วอ่ะก็ไม่อยากจะตัดขาดกันไปอ่ะไหนๆก็รู้จักกันมาก่อน
แล้วเราเคยถามเขาไหมว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราต่อเปล่า
โหแรงก็ไม่รู้ว่าลุงโดยรวมก็โอเคอยู่นะ
คำว่าเพื่อนของเราเนี่ยหน้าตาแบบไหน
ก็แบบก็ไม่ต้องบล็อกกันไม่ต้องทำทรงมีอะไรปัญหาอะไรก็คุยกันได้ยามจำเป็นแต่ก็ไม่ต้องไปไหนมาไหนไม่ต้องไปกินข้าวไปทำกิจกรรมด้วยกันที่เคยทำกันตอนเป็นแฟนนะลุง
แล้วเขาอยากเป็นแบบนั้นกับเราไหม
ก็ไม่รู้ดิลุง
ถ้าจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำตอบของคนอื่นแต่มันขึ้นอยู่กับเรา แฟนเก่าเราและถ้าเรามีแฟนใหม่แฟนใหม่เราโอเคหรือเปล่า
เออก็จริงนะลุงแปลว่าถ้าทุกอย่างโอเคอ่ะเราก็น่าจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมไหนๆก็โตกันแล้วอ่ะ
ก็ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง อยากจะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ก็ได้
แต่ถ้าเขาเป็นคนเลวอะลุง
ถ้าเขาเป็นคนเลวเราจะเก็บเขาไว้ทำไม
ก็นั่นน่ะสิลุงแต่หนูก็เก็บไว้คนหนึ่งนะ
ใคร
ก็ลูกชายลุงไง
Cut cut.